แม่มดน้อย สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข่าวแรกนะคะ เค ซี อี รูดเส้นงบ หุ้น เค ซี อี รูด หกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาปิดเช้าที่ผ่านมาที่ สิบเก้า บาทหลังปี หกสิบแปด กำไรสุทธิรวม แปดร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน เหตุรับผลกระทบอัตราแลกเปลี่ยน อุตสาหกรรมยานยนต์ชะลอตัว และแรงกดดันด้านราคาจากการแข่งขันในตลาดข่าวต่อไปแม่ทัพหญิงกันกุล โชว์วิสัยทัศน์ กันกุล ถือฤกษ์ดีเปิดบ้านนะ สำนักงานใหญ่ กันกุล เอนจิเนียริ่ง ชั้น สี่สิบสี่ อาคาร โอ ซี ซี วัน City Center เชิญสื่อมวลชน แถลงกลยุทธ์ กันกุล Horizon สองพันยี่สิบหก Inclusive Growth Engineer งานนี้ แม่ทัพหญิงนฤชล ดำรงปิยวุฒิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกันกุล โชว์วิสัยทัศน์ พร้อมแผนธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งเป้ารายได้ทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านบาท กำไรจากการดำเนินงานโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเล็งเติมพอร์ตพลังงานสีเขียวในประเทศและต่างประเทศ สองพัน เมกะวัตต์ ปี เจ็ดสิบ ข่าวต่อไป เอ็น อี อาร์ ออเดอร์ทะลัก ช่วงนี้ใครผ่านไปแถวโรงงานของบริษัทมหาชนจำกัดนอร์ทอีท รับเบอร์ เอ็น อี อาร์ จังหวัดบุรีรัมย์ อาจสะดุดตากับแสงไฟที่สว่างไสวตลอดทั้งวันทั้งคืนบอกเลย ไม่ต้องแปลกใจ เพราะสายการผลิตกำลังเดินเครื่องเต็มกำลังแบบนอนสต็อป รองรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าทั้งในและต่างประเทศที่หลั่งไหลเข้ามายาวเหยียด แววว่า ออเดอร์ถูกจองยาวไปถึงเดือนมีนาคมเรียบร้อยแล้ว งานนี้บิ๊กบอสชูวิทย์ จึงธนาสมบูรณ์ สั่งเดินหน้าลุยเต็มสปีด โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม